โยม ทั้งหลาย หมด เวลาแล้ว จงน้อมคำนับ มารับเอาพร เน มันนับเอาพรจากอาตมา นินั่นเสียก่อนสักสี่ ประการนี้อายุแค่ ให้แค่ร้อย จะมา หรือน้อยอย่าต่ำกว่านั้นวันนะ ชวี ให้มีสีสันผุดพอง พัน แน่ผุดพอง พัน ดังจางเพ็ญสวรรค์สุขะก็ขอให้ยอมสุขขี สุข มาดีเน อย่าวายเว้นนะคงให้ สุขดี แลดูเด่นนะให้สุขกันเด่นนะ นะให้สุข กันเด่นก็ไปเหมือนดังดวงดาวให้สุขแท้ อย่าแพ้ทุกข์เอาจ้องเจริญสุขอย่าได้ มีเศร้า ให้สุขจนแลจนร่างกายแก่เฒ่า อายุโยมเรา ให้ครบนะจำนวนเอาสุขทางโลกสุขทางธรรม สุขจนนะเป็นไม้ และเป็นนวล ให้สุขชาตินี้ ให้มี เน กันครบถ้วนสุขชาตินาล้วน ให้เลิศวิไล พลังกำลัง ให้โยมตั้งมัน ดังโสดาบันแน่ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยอำนาจจิตที่รูปนิมิตแน่ถวายฝากคุณยอมไว้ เอ ให้ทาวรเอาอิทธิตัง นะเอาอินนาทิตังเอาเราอัตนาทิตังเนให้สมดัง ดังรู้ไว้พร ที่ออกจากอกเอาดับโลกเน เอาคลายร้อนหยุดพิมพ์แหลกคอนได้หันมารถ คำพีมาในอังวสานเนอ เออ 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 ในอ่าง หัวสารเป็นการสิ้นสุดยอดนาสมมุติและจบแลพร แต่เพียงเท่านี้ ให้ญาติโยม น้องพี่ จงโชคดีโชคดีกันหมด นะ ทุกทุกคน นั้น และ